อาเอกรัฐนักข่าวนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่เป็นภาพที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งให้ผู้สื่อข่าวนะครับผมก็ได้รับมาเหมือนกัน สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานเป็นอาหารมื้อสุดท้ายนี่ภาพจาก บี บี ซี นะอาหารมื้อสุดท้าย ที่สั่งมา ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ตอนช่วงบ่ายแต่ไม่มีการกินเลยนะครับ แล้วก็มีชามีกาแฟที่ตั้งเอาไว้อยู่ข้างๆด้วยเช่นเดียวกันทีเนี้ยจุดหนึ่งก็คือว่าเบื้องต้นเขาสันนิษฐานว่าการเสียชีวิต น่าจะเกิดขึ้นจากการวางยาพิษเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะเพราะไม่มีร่องรอยการยิงไม่มีร่องรอยการทำร้ายตัวเองอะไรทั้งสิ้นไม่มีนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงสรุปหกคนที่เสียชีวิตเนี่ยที่โรงแรมเอราวัณตรงราชประสงค์นะครับทั้งหมดหกคน มีเชื้อสายเวียดนามทั้งหมดเลย แต่ถือสัญชาติเวียดนามสี่ถือสัญชาติอเมริกันหนึ่ง หนึ่งเนี่ยนั้นเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังของชาวเวียดนามด้วยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงบ่ายวันนี้แม่บ้านไปเห็น แล้วก็เปิดประตูเข้าไปไปประตูด้านหลังเพราะว่าไม่ยอมเช็คเอาท์เมื่อถึงกำหนดเวลาแล้วนะครับก็เลยไปแจ้งตำรวจด้วยสุดท้ายเนี่ยตามรายงานบอกว่าทั้งหมดหกคนนั้นจริงๆมีเจ็ดอ่าจริงๆมีเจ็ดคนนะ แต่ไม่อยู่ในจุดเกิดเหตุ ดังนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวมาว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกันแน่ นี่นะครับ booking จองตั๋วเครื่องบินมาทั้งหมดเจ็ด แต่เสียชีวิตหกไม่อยู่ในห้องอีกหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผมคุยกับหลายคนเนี่ยนะตัวการวางยาถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ตัวไซยาไนด์ออกฤทธิ์เร็วอาจจะนะย้ำว่าอาจจะนะ โอ้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานทั่วโลกเลยครับเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเดี๋ยวรอดูว่าแรงจูงใจทั้งหมดนั้นคืออะไรกันแน่ มีพิรุธอะไรหรือไม่นะครับ